สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ห่างหายกันไปนานนะ ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้ว่าจะมาถ่ายอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ก็เลยเดินผ่านทุ่งดอกไม้นะคะท่านผู้ชม ทุ่งดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ทุ่งดอกไม้ชนิดนี้นะคะ นี่ดอกอะไรนะ ใช่ดอกเดซี่ไหมหรือว่าดอกอย่างอื่นจำชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อช่วยมาเม้นบอกหน่อยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ หน้าร้อนประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็จะมีเยอะมากนะคะ มีเยอะมากเหมือนมีคนมาปลูกไว้นะคะ แต่น้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ จะนั่งก็นั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปพื้นมันแฉะเดี๋ยวนั่งแล้วก้นเปียก <laughs> ก็เลยนั่งยองๆนะคะท่านผู้ชม เยอะมากนะคะ ดูนะคะ มีเป็นทุ่งเลยนะคะ มีเป็นทุ่งเลยสวยมากนะคะ ธรรมชาติช่างสรรสร้างนะคะ เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้นะคะ มันขยายพันธุ์ง่ายเนาะ พอมันงอกต้นหนึ่งปุ๊บ มันก็จะขยายพันธุ์เป็นร้อยต้น เป็นพันต้น เป็นล้านต้นนะคะท่านผู้ชม เราก็มาหาเดินเก็บเมล็ดไปปลูกนะ แต่ว่ามันยังไม่แก่นะคะ ต้องรอก่อน รอให้มันแก่ก่อนก็จะเก็บเมล็ดไปปลูกนะคะ นี่สวยมากนะคะ มีเยอะมากดอกชนิดนี้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อดอกไม้มาปลูกนะคะ เราเป็นคนชอบดอกไม้ดอกหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ มีเป็นทุ่งมากนะคะ เยอะมากนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เยอะจริงๆค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ มันงอกเองตามธรรมชาตินะ เรารอให้มันเมล็ดมันแก่แล้วรอให้มันแห้งนะคะ เราก็จะ มาเก็บไปปลูกที่บ้านนะคะ จะไปโรยไว้เป็นทุ่งแบบนี้แหละ เดี๋ยวน้องก็จะบาน บานเต็มไปหมดนะคะ ดู เยอะมากนะคะ เยอะเหมือนมีคนมาปลูกไว้นะคะ แต่ว่างอกเองตามธรรมชาตินะคะ ตรงบริเวณนี้เขายังไม่ได้ไถที่นะ เขายังไม่ได้ไถที่ปลูกอะไรนะคะ เขาจะปล่อย ที่ว่างไว้นะคะ เป็นที่ของชาวบ้านแถวนี้นะ ข้างๆก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลีนะคะท่านผู้ชม ดอกอะไรนะสีขาวนะคะ นอกจากดอกฟันสิงโตก็บานแล้วก็โรยไปแล้วนะคะ อันนี้ดอกอย่างอื่นนะคะ ก็จะทยอยทยอยบานจนกว่าจะหมดหน้าหนาวนะคะ นี่ประเทศฟินแลนด์นะคะโอ้ยแดดจัดมากนะคะ แดดร้อนเหมือนประเทศไทยเลยนะคะ ก็คือตอนเดินมามันยังหนาวอยู่นะคะ แต่พอแดดออกปุ๊บ ร้อนทันทีนะคะ วันนี้ไม่รู้20กว่าองศาก็ร้อนมากนะ แดดแรงสุดๆนะคะ ประเทศฟินแลนด์นะคะท่านผู้ชม ดอกไม้สุดลูกหูลูกตานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวจะเบื่อหน้าเจ้าของช่องนะคะ ให้ดูดอกไม้ดีกว่าสดชื่นนะคะ เราก็จะหาแบบหาเก็บเมล็ดไปหว่านแถวบ้านนะคะ จะได้เป็นทุ่งแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เดินมาใกล้ๆนะ ไม่ไกลนะ เห็นไหมท่านผู้ชม ดอกเยอะมากนะคะ เป็นทุ่งเลยนะ ดู ไม่ได้มีใครปลูกแต่ประการใดนะคะ งอกเองตามธรรมชาตินะ ก็จะมีทุ่งข้าวสาลีอยู่ใกล้ๆนะ ดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ก็จะมีเยอะมากมีหลากสีนะ หลังจากที่ดอกฟันสิงโตบานไปแล้วก็จะเป็นดอกสีขาว ทยอยบานกันไปเรื่อยๆนะ ไอ้ดอกสีเหลืองนี่ก็บาน ดอกสีขาวนะคะ สวยมากนะคะ ทุ่งหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ สวยงามสุดๆค่ะท่านผู้ชม เหมาะกับการถ่ายมิวสิกวิดีโอมาก <laughs> เหมาะมากนะคะ เพลงเพราะๆแล้วก็วิวสวยๆนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม จะพยายามถ่ายให้มันสวยๆเนาะ แต่ว่าฝีมือการถ่ายก็ได้เท่านี้นะคะ เยอะสุดๆ เยอะสุดลูกหูลูกตานะคะ